มี พิลึกพิล่ำแท้ละ
น่ะ
10 ดอก พอแกงรุ่นนี้
ดอกใหญ่มาก
มันยังน้อยเด้นี่ ถ้าปล่อยให้มันใหญ่นี่ เปิ้งเซิงใส่เลยแหละ
ขาใหญ่มาก
ปาดดอกนี่สวยมาก หันใต้ดอกมาเบิ่งดู จับเลยเป็นสีครามด้วยเพื่อนนี่ โอ้ยสวยอีหลีจ้ะ อ่อนๆนิดนี่น่ะ ปาด โอเค มันขึ้นมางามแท้ล่ะ อึ๊บ น่ะ อ่อนคัก ปาด สองหน่อคู่กัน ขาวจั๊วะเลยพู งามคักจ้ะ งามคักงามแน่แท้ล่ะ หน่อนี่ก็งามอีกแล้ว พี่น้องจ๋ามาเบิ่งกอนี่ เต็มเลย 3 4 5 6 พู้นนะ อ้อมเลยจ้ะพู้ จะหน่อเหลืองๆขาวๆ
ครับก็ผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
เช้านี้พากันมาเลาะเห็ด เบิ่งเห็ดผึ้งเหลือง
ที่เราได้รอบก่อนเนาะเผื่อมันดอกมันใหญ่ขึ้นหรือมันออกเพิ่มจ้ะ
เบิ่งว่ามัน
มื้อนี้วันที่16พี่น้องหลายคนคือสีเสี่ยงโชคเนาะขอให้พี่น้องมันหมานเด้อจ้า
น่าสติ๊ก
ฮะ อุ้ยผู้ข้างในผู้
อ๋อเป็น ไงมัน
ที่ใด
ปลายเติบแล้วแหละ
โอ้ย
เต็มเลยนี่อ้อมหมดเลยอ่ะ
สิได้เบิ่งดูโอเคลบดูกล้องเข่าบ่ได้ โอ้ยพุ่นนะเต็มเลยจ้ะผู้ เห็นไหม ยังน้อยอยู่
น้อยอยู่อ่ะ
เอาบ่ได้เลยบ่
เอาไปได้
เอาบ่ได้เลยปลูกไว้คือเก่า ไปหาตรงที่ดอกมันเริ่มใหญ่แล้วจ้ะ
สองมือ
ประมาณนี้แหละปลูกไว้ปลูกไว้ มีพื้นที่
ถ้าบ่มี
นี่มันจะอยู่ช่วงนี้ นี่
บ่มีคนมา
อ้อม ป่าไผ่ก่อนหน้ามันเป็นป่าไผ่จะแถวนี้ นี่เป็นแบบนี้เลยแต่ต้นไผ่มันถึงน้ำท่วมน้ำขังมันเลยตาย พอหน้าแล้ง เฮ็ดอันนี้ก็ออกแต่ว่าถ้าหน้าฝนแถวนี้เป็นน้ำหมดเลยเนาะบอกเคเนาะ
เป็นน้ำเบิด เข้าไปได้ ตอนนี้ก็เห็นแล้ว
เอาก่อนนี่จะเห็นบอกเคนว่า
สองดอก เบิ่งสิเบิ่ง ใจเย็นๆ
ใครมักเก็บเห็ดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเคนสาวติ๊กนำเด้อ
อุ้ย3 4 5
โอ้หลายแท้ 4 ค้นหาเข้าบัดนี้ มาป่าหน่อไม้จะติดเสียมมานำจะหาหน่อไม้มือแกงนำอยู่ดอกบ่ได้กินนานละ
นี่จ้ะ
ชุบ
นี่ได้ปะดอกเริ่มได้
ดิ โอ้หลายดอกอยู่ได้นี่
หาอยู่ ดิเปิดเลย
ดอกพอดีเลย ตะมุตะมิ กล้องหัวโฟกัสอ่ะเก็บเลยจ้า ดึงขึ้นมาตัดขา
เปิดแล้วดอกนี้เปิดเลย
ตัดดอกน้อยเดียวพอ พี่น้องเสียดายขาเฮ็ด นั่นแหละ อุ้ยขายาวออดหลาดเลยเนาะ ในกอไผ่แบบนี้มันมีเชื้ออยู่แล้วได้นี่เนาะ
แม่น
แต่มันจะออกได้แต่หนานี่เพราะจังหน่อยก็น้ำท่วม
น้ำท่วมเข้าไปได้เลยบัดนี้ เดี๋ยว
ดี
ดอกอ่อน
ไปเลาะหากันต่อจ้ะมันจะอยู่ช่วงแถวๆบนนี้แหละ เจออีกแล้วจ้า
เกิดแบบนี้ เห็นปกติ
เห็นอยู่ กล้องของโบอยากโฟกัส
ว้าครับ
ชุบ บ่เท่าบ่มือข้างหลังดู บ่เท่าได้อยู่
ใส่เครือขึ้นใส่นะ ขาใหญ่มาก นะ
ปาดดอกนี่สวยมาก หันใต้ดอกมาเบิ่งดู จับเลยเป็นสีครามด้วยเพื่อนนี่
นะ
โอ้ยสวยอีหลีจ้ะ
ดอกน้อยๆอยู่ข้างล่างนี่
เห็นแต่ยังน้อยหลายหลายนะบอกเคนเนาะ
น้อยได้หลาย
อีกจัก 2-3 มือจ้ะ ก็สิเต็มไปเบิด
นี่ดิ น้อยฮะ โอ้
บ่เห็นดอกบกไว้
เชื่อ
เหลืองๆให้เด้
นี่นะ
น้อยๆพี่น้องเห็นบ่เหลืองๆ จีประจออยู่
โอ้ มีกระจอยอยู่
ปกไว้ก่อน
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ให้มันใหญ่ค่อยมาเอา พูด
โอ้ เนาะ
เต็มเลยเหลืองๆพูด แม
อ๋อ่
พิลึกพิลั่มแท้ละ
น่ะ
10 ดอก พอแกงรุ่นนี้
ดอกใหญ่มากโอ้
มันยังน้อยเด้นี่ ถ้าปล่อยให้มันใหญ่นี่เปิ้งเซิงใส่เลยแหละ อีกดอกนึงบอกเคนเอายัดเขารูมันไว้ที่เดิมด้วยนี่
จ้ะ นะ
ไฟใหม่กอไผ่แถวนี้ ออกน้อยๆเต็มเลย นะบอกเคนเนาะ
นี่จ้ะ ยังน้อยอยู่ โอ้
เหลืองๆโอ้มันออกจากในป่าไผ่เนาะ
ข้างในโอ้โอ้เฮ้ย ไม่เห็น
เห็นนะสิได้อีกดอกนึง
โอ้สองดอก สองดอกเต็มมือโอ้ยมาเห็น คนเนาะ
ใหญ่อีหลี
ฮ่า
ไปเลาะต่อจ้ะ ต้องเจอเฮาเรื่อยๆเลย หน่อไม้ไปแกงนำจ้า ใส่เบิดสองโอ้ ได้เห็ดแล้วต้องหาหน่อไม้นำ
ตะกร้าเลย
โอเคถมเนี่ยจ้า
ตะกร้าครับ
โอ้สติ๊กว่าสติ๊กสีแยกใส่ถุงเดี๋ยวมันสิทับกันกับเห็ด เด้อเห็ด นี่จ้ะ ดูดิ ดอกสวยมากเลย ขาดแล้วบ่ บะเดียวขาดเด้อจ้ะสองหนอ สะใจมาก เสียมกระคมคัก พุ้นนะ ขาวๆ พุ้นนะ ป๊าด เอาในใดเนาะ บัดนี้สับในใดเนาะ กล้องอยู่นี่ เสียมสิเข้าทางใดบ่าวเคน
หาวิธีก็ได้อยู่
นี่ ขาวคักผู้ หน่อไม้ไฟจ้ะ เขี่ยแล้วเจอเลยผู้ อ่อนๆ นิดนี่น่ะ ป๊าด บ่าวเคน มันคือมางามแท้ล่ะ อึ๊บ พุ้นน่ะ อ่อนคัก ป๊าด มือเสียมหาอ้อมมือพี่น้อง หามุมเข้า เสียบจำๆ เลยเด้อ บ่าวเคน อ่อนคัก หาทางเข้าได้บ่
ทางเข้ายังบ่ได้อยู่
หาทางเข้าก่อนพี่น้องจ้ะ เสียมจะสิเข้าทางใดอยู่นี่ ใช้มีดเอาจ้ะ เสียมเข้าบ่ได้ <laughs> โอ้ย สองหน่อคู่กัน ขาวจั๊วะเลยพุ้น งามคักจ้ะ ว่างามคักงามแน่แท้ล่ะ โอ้ย อุ้ย บ่เซา มันซอน โอ้ หน่อนี่ อิ่มทั้งบ้านเลย หน่อใหญ่มากนะ หน่อนี่ก็งามอีกแล้ว พี่น้องจ๋ามาเบิ่งกอนี่ เต็มเลย3 4 5 6พุ่นนะ อ้อมเลยจ้ะ จะหน่อเหลืองๆขาวๆอ่ะโอเคซับเลยจ้า จ้าสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกหน่อ หน่อที่หนึ่ง ไว้หั่นแหละ สอง ที่เหลือ สติ๊กต้องออกไปข้างนอกจ้ะเพราะว่า ริมคลองนี่ อีกน้อยนึงตกน้ำได้นี่พี่น้อง เขาได้แค่คนเดียวจ้ะเดี๋ยวหายบอกเคนมาซับให้ที่เหลือ พากันออกมานั่งเสมอยจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวสิพากันเมื่อแล้วพี่น้องได้พออยากพอกินละ เมื่อยละบุไปต่อแล้วจ้ะเฮ็ดก็ได้เบื้อง นี่พอได้ใส่แกงหน่อไม้อยู่ดอก
อันนี้หอยนี่
หอยหอม
หอยหอม
มาให้พี่น้องเบิ่งดูพี่กล้องอยู่พี่จ้า นี่พี่น้องจ้าหน้าตาหอยหอม ได้สองหน่วย ฝนตกก็เริ่มออกเลยเนาะ
เฮ้ย ต้องลองหาเบิ่งเนาะ
จ้าต้องฝนตกหยุดใหม่ๆบ่เคนเปียกๆเลยค่ะมันสิขึ้นมาไต่ตามกิ่งไม้ใบไม้เต็มเลยแหละถ้าตรงใดที่เราเห็นแบบนี้แล้วมันจะออก
ขนาดนี้ยังชื้นๆก็ยังเห็นนะ
เห็ดเผิ่งพี่หน่อไม้ก็ได้ มาสองเด้งคือเก่า พี่น้องจ้า ตรงหน่อขาวๆนี่ ออนซอนพุ่นน่ะ ขาวจั่วเลยก็ใหญ่พร้อม หน่อนางดินของแท้แบบนี้ ถ้าโผล่ขึ้นมาแล้วก็คือบ่แม่นหน่อนางดินละพี่น้องว่ะแต่โดยรวมสติ๊กก็เอิ้นว่าหน่อนางดิน
แม่น
ได้บักหลายเลย มานะบอกแค่เนาะ
หมานอยู่ครับเห็ดนี่ก็ได้อยู่แต่เอาจริงอะเห็ดมันยังน้อย ถ้าว่ามันดอกรุ่นนี้หมดหันป้าครึ่งตะกร้าพุ่นแหละ
แม่น
แต่ถ้า มันยังรอดรอเฮาสิพาพี่น้องมาเก็บอยู่ครับแต่ถ้าว่ามาแล้วบ่เห็นก็อาจจะบ่มีคลิปให้เบิ่งเนาะ
แสดงว่ามีคนมาเจอแล้วเพิ่นก็เก็บคือกัน
ใช่
ธรรมชาติเนาะไผเจอไผก็เก็บ
เพราะว่าดอกเล็กดอกน้อยเฮาก็ มันยัง กินบ่ได้หลายเนาะเฮาก็โจ่งไว้ผู้ใดเจอกับหมานไผหมานมันเนาะครับเนาะ
ส่วนเห็ดป่าพี่น้องหลายคนก็คือสิถามว่าบ่ไปหาบ่ไปแล้วเมื่อวานนี่มันยังบ่ถึงกับออกหลาย
แม่มันยังบ่ถึงออกหลายเพิ่งเริ่มก่อเชื้อ
แม่น
แต่ก็เริ่มมีคนไปหามั่งแล้วแหละให้เพิ่น ได้เบิ่งก่อนเนาะ
แม่น
ว่าเห็ดออกแล้วนะได้พอ
ผู้ใดไปก็ได้กระโมงกระตามา
ค่อยสิไปเบิ่งอยู่ครับ
แม่นจ้ะ อ่ะลาพี่น้องแล้วจ้ะเดี๋ยวคลิปหน้าสาวติ๊กจะพาพี่น้องไปทำเมนู แกงหน่อไม้เนาะบ่าวเคนเนาะ
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ครับ ฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า หน่อไม้งามอีหลีจ้ะพุ้นนะ